ซึมเศร้ากับไบโพล่าต่างกันยังไงนะครับ ก็สำหรับโรคซึมเศร้านะครับ ก็จะมีเป็นอารมณ์ขั้วเดียวเนาะก็คืออารมณ์ซึมเศร้านะครับ ส่วนถ้าเป็นโรคไบโพล่าเนี่ยจะมีอารมณ์สองขั้วนะ ก็คือมีอารมณ์ที่เป็นอารมณ์ซึมเศร้า ร่วมกับสิ่งที่เรียกว่า mania หรือ hypomania นะครับ ก็มาทำความรู้จักทั้งสองอารมณ์กันว่าเป็นยังไงนะครับ อารมณ์ซึมเศร้าก่อนละกัน ก็คืออารมณ์ซึมเศร้าเนี่ยก็จะเป็นอาการเศร้าที่เป็นอยู่นานนะครับ แล้วก็ทำให้คนไข้ทรมาน แล้วก็เสียความสัมพันธ์กับคนอื่น หรือเสียการทำงานนะครับ โดยเป็นมากกว่า 2 อาทิตย์ขึ้นไปนะครับ ประกอบด้วยการ 5 ใน 9 ต่อไปนี้นะฮะ1ก็คือมีเบื่อหรือเศร้านะครับ2ก็คือเบื่อจนขนาดแบบมีความคิดไม่อยากอยู่อยากตายเลยนะครับ3ก็จะมีลักษณะรู้สึกชีวิตไร้ค่าโทษตัวเองนะครับ4คือการกินเปลี่ยนไปนะครับ จะกินเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้นะ ข้อ 5 อาการนอนเปลี่ยนไปจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้นะครับ ข้อ 6 รู้สึกว่าพลังงานมันลดลงนะครับ 7 ไม่ค่อยอยากทำอะไรทำอะไรก็ไม่ค่อยมีความสุขนะครับ8เนี่ยพูดหรือทำอะไรช้าลงนะครับ9ก็คือสมาธิจดจ่อเนี่ยมันลดลงนะครับ อันนี้ก็เป็นอาการซึมเศร้า 5 ใน 9 ข้อ ถ้าเข้าได้เกิน 2 อาทิตย์ขึ้นไป ก็จะสงสัยว่าเป็นอารมณ์ซึมเศร้านะครับ ก็อารมณ์อีกขั้วหนึ่งนะครับ จะเรียกว่าขั้วแมเนียนะครับ นี่จะพบในเฉพาะโรคไบโพล่านะครับ โดยที่อารมณ์เนี่ยจะมีทั้งกระทั่งแบบมีความสุขมากๆ จนดีดเลยนะครับ หรือว่าหงุดหงิดมากๆ จนคนอื่นทักเลยนะครับ โดยอารมณ์เนี่ยต้องเป็นต่อกันนานเกิน 4 วันขึ้นไปนะครับ แล้วก็ประกอบด้วยอาการ 3 ใน 7 ข้อต่อไปนี้นะครับ 1 ก็คือวอกแวกง่ายนะครับ สมาธิมันแย่ลงนะครับ ข้อ 2 ก็คือมีการทำกิจกรรมต่างๆ ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ข้อ 3 ไปยุ่งกับกิจกรรมที่เสี่ยงมากขึ้น อย่างเช่น ใช้เงินเยอะมากจนไม่บันยับบันยังเลยนะฮะมีส่วนร่วมกับพฤติกรรมทางเพศที่โดยไม่ยับยั้งนะฮะหรือว่าเล่นพนันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะมีลักษณะว่าเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นนะครับ ข้อ 5 ก็จะมีลักษณะว่าความคิดมันแล่นเร็ว จนตามความคิดไม่ทันเลยนะครับ ข้อ 6 ก็จะมีลักษณะนอนน้อย แต่ว่าเรี่ยวแรงมันเยอะขึ้นนะครับ ข้อสุดท้ายก็จะมีพูดเร็วพูดเยอะจนมีคนรอบข้างทักเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาการของขั้วแมเนียในโรคไบโพล่านะครับ กล่าวโดยสรุปก็คือว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยจะมีแต่อาการซึมเศร้านะครับ ส่วนโรคไบโพล่าจะมีทั้งอาการซึมเศร้าร่วมกับอาการแมเนียนั่นเองนะครับ